ได้แล้วครับ3โทเค็นโอ้โห เคลื่อนที่ไวประมาณ 24% น่ะตอนล่องหนน่ะ เนี่ยดูดิ โคตรไวเลยทุกคน ไปไหม สวัสดีครับคลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Dead by Daylight คือเสียงผมในคลิปนี้นะครับอาจจะแปลกๆหน่อยนะพอดีผมใช้ไมค์ที่เป็นไมโครโฟนจริงๆอ่ะซึ่งอันนี้นะครับเป็นไมค์ที่ยืมจากเพื่อนมาใช้ชั่วคราวคือลองใช้ดูก่อน ไมค์ยืมเพื่อนนะครับแต่ผมต้องคืนเพราะว่าเพื่อนยังไม่ตาย ซึ่งนอกจากผมจะมาลองทดสอบไมค์ใหม่แล้วเนี่ยผมก็จะมาเล่นเซต perk combo ใหม่ด้วยครับ เล่นโดยเล่นกับ The Wraith นี่ก็เป็นเซตแบบ boost speed เลย perk แรกครับมีชื่อว่าอำมหิตฉับไว เมื่อเราใช้งาน perk นี้นะเราจะไม่ได้รับ Bloodlust อีกต่อไปแต่ทุกครั้งที่เราโจมตีเซอร์ด้วยการโจมตีพื้นฐานสำเร็จเนี่ยเราจะ boost speed ตัวเอง 5% เป็นเวลา 10 วิ ก็มา combo กับนี่เกมเริ่มแล้ว perk นี้เนี่ยเมื่อเราไล่ล่าคนที่เป็นเหยื่ออยู่และเราทำลายเครื่องปั่นไฟหรือกำแพงหรือแท่นไม้เนี่ยเราก็จะติดเร่งรีบ 5% อีก 10 วิด้วย คือค่าเท่ากันเลย อีก perk หนึ่งก็คือนี่ครับเล่นกับอาหารเมื่อเรา ไล่ล่าคนที่เป็นเหยื่อและปล่อยให้เหยื่อหนีไปเนี่ยเราจะได้รับโทเค็นมา1โทเค็นซึ่งแต่ละโทเค็นเนี่ยก็ทำให้ เราเพิ่ม speed ขึ้น 5% ครับ แล้วก็หัวหมู ซึ่งอันเนี้ยมัน เล่นกันไปแล้วผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญดีแล้วก็ add-on ครับนี่อันนี้เนี่ยจะทำให้เวลาการปรากฏตัวเร็วขึ้นเพิ่มขึ้นอีก 12% แล้วก็อันนี้ครับลมพายุอันนี้เนี่ยตอนที่เราล่องหนอยู่เนี่ยเราจะติด speed ไวขึ้น 9% นั่นเองครับ ไป let's go โอเคอยู่กับดันห้องอ่านที่มืดมน มืดมนเหมือนอนาคตประเทศ เฮ้ยใครอะ หวัดดีพวก เอาไปก่อนหนึ่งที มาเริ่มเกมมาแจกหัวหมูก่อน บอกเลยถึงไม่ใช่ตรุษจีนแต่ผมก็แจกหัวหมูได้นะ หวัดดีครับหวัดดี คนนี้เป็นเหยื่อปะ โอเคคนเป็นเหยื่อ ไปก่อน ได้หนึ่งโทเค็น เฮ้ยทำอะไร โอเคได้หนึ่งโทเค็น นี่เห็นไหม กะจังหวะเข้าออกเฟสครับ แล้วก็มาออกมาเก็บแมงมุม ข้างบนเหรอ เดี๋ยวเราเอาสักสอง stack ก่อน อะไร เพราะเราก็ต้องแจกหัวหมูด้วย นี่ไงนะเจอแล้วหนึ่ง นี่แน่ คนนี้ไปเหยื่อแทนแล้วละ เรียบร้อย มาไปขายติมต่อ เซอร์น่าจะอยู่ ตรงไหนวะ ไม่รู้อ่ะ พอดีเขาไม่รู้ว่าตัวเอง เฮ้ยเดี๋ยว ดับบูนก่อนอาจจะเป็นบูนฮิว โอเคเขากลับมาแล้ว แหมกันให้เพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวนะคอเด็ดคนเมื่อกี้ไปไหน คอเด็ด คอเด็ดขอแม่มุมหน่อย เดี๋ยวคอเด็ดมันอยู่ข้างล่าง อันนี้ไงเจอแล้ว โอเคเพลงขึ้นแล้วก็พอ แค่นี้พอ สวัสดีครับมาทุกคนดิ ดึงหลังมาเลยครับไม่เสียแมงมุม คือเมื่อกี้กาจะเข้าไปโจมตีแบบ surprise motherfucker แต่แบบ ได้ดึงหลังเฉยกระทืบ โอเคงั้นเราไปหาคอเด็ดต่อ คอเด็ดแต่ถ้าเกิดนอนผิดท่าอันนี้เป็นคอเคล็ดเลยนะ มุกอะไรของกูเนี่ย5 บาท10 บาทก็เอาเว้ยเฮ้ย เสียงเจ็บเสียงเจ็บเสียงเจ็บ สวัสดีครับเจ็บเหรอให้หมอช่วยไหมแหมบล็อกด้วย <laughs> โอเคเพลงขึ้นกันเรียกพอโอเค ไล่ล่าก่อน ได้แล้วครับ3โทเค็นโอ้โห เคลื่อนที่ไวประมาณ 24% น่ะตอนล่องหนน่ะ นึกว่าโปรวิ่งเถอะ หวัดดีพวก นี่แน่ ได้ speed อีก ไม่ต้องแย่งกัน แล้วกูเสียโทษแล้วกูต้องกูเสียฟรีแต่ไม่เป็นไร เนี่ยดูดิ โคตรไวเลยทุกคน เปย์ไม้ไหมอาจารย์แอโอเคเปย์ไม้ แล้วก็ปล่อยต่อ จะหนีไปไหนครับ โดดเข้าไปก่อนโดด เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน รอยไอติมมาแล้วครับ เอาละนักเรียนเอาละเด็กๆ เอาไอติมหน่อยไหม ไปก่อนดีกว่าเฮ้ย ดูเหมือนไม่มีใครอยากซื้อไอติม เฮ้ยใครโดดลงมา แน่ เรียบร้อยหวดไว้เข้าที่หลัง เนี่ยพอเราเสียโทเค็นจากแมงมุมเว้ยเรายังพอมี speed จาก perk ที่ชื่อว่าอำมหิตฉับไว เพราะมัน 5% เหมือนกัน เนี่ย เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง ฮันแน่ โอเคมีใครอยู่งั้นหรือเปล่า ไล่ล่าก่อนไล่ล่าก่อน หวดเข้าไปที่หลัง โอเคได้แล้วครับ วิ่งฉีกเลย ไม่นี่เลยวะไม่เป็นไร แต่ตอนนี้หัวหมู3คนละ อยู่ไหนฮันแน่ปั่นไปคนเดียวไม่เหงาหรอน้อง พี่ปั่นด้วยนะเอาไปกินซะ เนี่ยคือพอเราหวดได้แผลฟรีด้วยเราก็ได้ speed 5% ถึงแม้มันแค่10วิแต่มันก็ ใส่ได้หนึ่งเครื่อง แต่เหี่ยวหมูกัน4คนยิวสนุกอะ จ้าเอ๋มีคนหลงมาจับคนหลงทางหนึ่งนางนี่แน่ คนนี้เฟส2ละ น่าจะฮิวกันที่ไหนสักแห่งในโลกนี้ อ้าวปล่อยตายเหรอ ฮะยา ไม่มี เฮ้ยใคร นี่ไงเจอละมีลายด้วยเอ๊ะมีสปินด้วยคนเนี้ย แต่โทษทีนะพี่เองก็มีเหมือนกัน 72หวด ได้มา 5% เราไม่เจอเหยื่อเฮ้ยอะไรแรงๆวะ รอยเท้าเหรอ ไปไหนวะ ช่างแม่ง เฮ้ยคนเจ็บ พับไม้โอเค เฟต่อ หวด เหยื่อเปลี่ยนไหม โอเคเหยื่อไม่เปลี่ยน แต่เราได้ speed นะไม่เป็นไรลุย มีไลท์แต่โทษทีนะ ไลท์ก็ตามทันครับ เรียบร้อยเหยื่อเปลี่ยนแล้วคนนี้ คอเด็ดหาไม่เจอกูเอาลิบลี่เลยกัน เอเลนลิบลี่ จากไททันอันนั้นเอเลนเยเกอร์ ต่างคนต่างอยู่อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น และมีใครคนอยู่ตรงนี้ หวัดดีครับ อันนี้ไงเจอแล้ว หวด ตาม 14% ชั่วขณะ เนี่ยคือต่อให้เล่นแค่ add-on ของ The Raid กับ perk เนี่ย เราก็วิ่งไวขึ้น 14% แล้วนะ คือแค่นี้ก็ไวแล้วอะแล้วถ้าเกิดมีแมงมุมช่วยมีเกมเริ่มแล้วช่วยโอ้โห นี่มันโปรวิ่งแบบถูกกฎหมายชัดๆ โอเค ด้วยความที่ตอนนี้รูปเกมเรา ค่อนข้างจะได้เปรียบนะเดี๋ยวเราขอไปเก็บแมงมุมจากเอเลนก่อนแล้วกัน รอยเลือด อ้าว ฟุกนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เปิดกรอบนะครับผมฟุกนะ คนที่เฟสอะไรอะเฟสหนึ่งปะ เฟสแรกเฟสแรก มาเดี๋ยวเราทรมาน เล่นก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอเค เพลงขึ้น พอ จากนั้นเราก็หาเขาต่อ อยู่ตรงไหนครับ นี่ไง ให้เพลงมันขึ้นก่อน ฮัลโหลเพลงขึ้นยังยังไม่ขึ้นงั้นกูต่อ มาใกล้ไข่น่าจะขึ้นแล้วนะ ปึ้มปึ้ม โอเคขึ้นละ คือไม้ เขาสไลด์ไหม พอ เรียบร้อย3โทเค็นตึงๆ สวัสดีครับ อุ้ยเสียแมงมุมฟรี มาโดดเลย ไม่ได้ เรียบร้อยครับ เหยื่อเปลี่ยน เอาแมงมุมกลับมาก่อน โอเคการหน้าต่างแล้วตอนนี้ เรียบร้อย แต่แค่นี้ speed เราก็ ไวครับ หวัดดี เรียบร้อยล้ม กลับไปคนนี้ต่อ ทันไหม น่าจะทันอยู่ เอาแมงมุมต่อ โอเคได้แล้วครับ1โทเค็น เอาแมงมุม ได้อีกหนึ่ง ได้แล้วครับ3โคตรทรมานเซอร์เลยจริงๆ นี่ไง เราก็อุ้ม บอกเลยว่าตีนไวจะจัดอะ มาแขวน มาหาคนสุดท้ายกัน คือเมื่อกี้เนี่ยคือเรานี่ค่ะนะเราจะแบบ เราจะเก็บแมงมุมอ่ะ เพราะมันอยู่ที่เขา ปิดเรียบร้อยมา หาเลยตอนเนี้ยหาตามประตูเลย
A few moments later.
แล้วก็ขวด เรียบร้อยครับนี่ เซตนี้บอกเลย ยังกระโปแฮกวิ่งอ่ะ แล้วก็แขวน เรียบร้อยครับเก็บ4บะหมี่เกี๊ยวหิวเลยตอนนี้ ก็หิวแหละเพราะนี่กลางวันแล้วตอนอัดคลิปอะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด sub ได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ และคะแนนก็ยัง bug อยู่ เฮ้ยแต่นั่นเล่นดีจริงเว้ยคือแบบ เนี่ย speed คือ นี่คือเราสร้างความรำคาญโดยการใช้หัวหมูเว้ย แล้วจากนั้นคือเราก็ไปหาเหยื่อ เนี่ยเอาสองอันเนี่ยเกมเริ่มแล้วกับเลขอาหารน่ะไป หาเหยื่อแล้วก็เก็บโทเค็นซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเขาโดนนะ เราก็ได้ไอ้นี่มาอีก คือถึงแม้ว่าเราจะเสียโทเค็นจากแมงมุม แต่เราได้ speed จาก perk อำมหิตฉับไว เนี่ยมันดีตรงนี้เลย อารมณ์เหมือนเรามีแมงมุมอยู่ตลอดอะ เนี่ยคือถ้าเกิดว่าผมมีอยู่2โทเค็นตีปุ๊บหายไปหนึ่งแต่เราก็ได้อำมหิตฉับไวกลับมา เนี่ยคือเหมือนเราเลี้ยง speed ได้อยู่ตลอดอะ เนี่ยดีมาก ก็จัดนะครับ ลองจับไปเล่นได้นะครับ ไป อันนี้ไปจริงแล้ว